สวัสดีค่ะ Autovilla นะคะ วันนี้นะคะสำหรับท่านใดมองหารถ 7 ที่นั่งนะคะ รถสำหรับครอบครัวเนาะ Autovilla มีรองรับให้ทุกรุ่นทุกแบบทุกไซส์เลยนะคะสำหรับคันนี้นั่นก็คือ Suzuki Ertiga ปี 2013 2.4 GL นะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.4 ประหยัดน้ำมันนะคะ ภายใน 7 ที่นั่งเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ตัวนี้นั่งสบายมากเลย ราคาผ่อนเบาๆเนี่ยเพียงแค่เดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ราคา 319,000 บาทนะคะ เงินเดือน 10,000 บาทก็ออกคันนี้ได้แล้ว ใครสนใจรถครอบครัวราคาประหยัดแนะนำเลยค่ะ คันที่ 2 นะคะ ตัวนี้ Xpander 1.5 GT ปี 2021 นะคะ ตัวนี้ราคาเบามากเลยเพียง 619,000 บาทนะคะ น้องเป็นสีขาวมุกสีที่ขายดีที่สุดเลย 7 ที่นั่งนะคะ ผ่อนเบาๆเพียงเดือนละหมื่นเดียวเท่านั้นเอง 7 ที่นั่งรถครอบครัวแนะนำเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Suzuki XL7 นะคะ ตัวนี้ปี 2020 นะ เป็นรุ่น XL7 1.5 GLX นะคะ ตัวนี้ราคาพิเศษเพียง 579,000 บาทนะคะ ผ่อนเบาๆเนี่ย 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง กระซิบดังๆเนาะว่าไม่แค่ 9,000 กิโล ใหม่กว่านี้ป้ายแดงแล้วนะบอกเลย สวย7ที่นั่งสีดุแล้วก็เท่มากๆนะคะ ไปทั้งครอบครัวนั่งสบายประหยัดน้ำมันด้วยเครื่อง 1.5 แนะนำค่ะ มาที่แบรนด์หลักนะคะ m ิ X คันนี้เลยค่ะ ปี 2016 เครื่อง 3,000 นะคะ ขับ 2 ราคาเพียง 679,000 บาทนะคะ ตัวนี้น้องสวยแต่งล้อลงแม็กมาอย่างเท่เลย ขับปลอดภัยแถมประหยัดน้ำมันด้วยเครื่อง 3,000 ไม่อืดแล้วนะจ๊ะตัวนี้ ราคา 679 ผ่อน 11,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ แนะนำเลยจ้าแบรนด์หลักเข้าศูนย์ง่ายอะไหล่หาง่าย คันนี้สีสวยด้วยแต่งเท่มาแล้วนะคะ สำหรับคันสุดท้ายของวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 นะคะ ปี 2020 ตัวนี้เป็น 2.4 Premium นะคะ ตัวนี้ราคาเพียง 1,029,000 เท่านั้นเอง ผ่อนเบาๆ 17,000 บาท ชนป้ายแดงกันเลยนะคะ ตัวนี้สวยใหม่ไม่น้อย ผ่อนเบาๆด้วย แนะนำเลยค่ะ สวยแต่งครบนั่งสบาย ขับก็ดีด้วยนะคะ ตัวนี้สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการออกรถภายในเดือนสิงหาเดือนแห่งวันแม่นะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ มอบให้มากมายเลย อย่าลืมนะคะ inbox เข้ามาได้เลยค่ะ Autovilla ของเราเปิดบริการทุกวัน 3 สาขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นลำลูกกาศรีนครินทร์และร่มเกล้าสะดวกที่ไหนเข้าไปได้เลยค่ะ บ๊ายบาย